แต่สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pmc Fighter นะครับผมก็ห่างหายไปนานนะผมสำหรับการทำคลิปของ Deck Profile Vanguard นะก็ทิ้งช่วงไปนานมากเลยเพราะว่า ทำคลิป short ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะทำเป็นในส่วนของรีวิวเล็กๆน้อยๆซะส่วนใหญ่นั่นเองก็ช่วงนี้งานประจำก็ค่อนข้างจะกินเวลาชีวิตเยอะนะครับผมก็ทำงาน มัน manage เวลาไม่ค่อยได้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมาสลับกะกันเนาะแบบเช้าเข้ากะเช้าออกกะปกติแล้วก็ควงกะแล้วก็เช้าสลับฟันปลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็แปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมง ก็จะว่าไงดี ร่างกายมันปรับไม่ทันนะครับผมแล้วก็บวกกับว่าไม่ได้ทำแค่งานประจำอย่างเดียวจะมีทั้งอ่า YouTube ที่คอยหาความรู้เพื่อทำเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอามาพัฒนาส่วนของคลิป short นั่นแหละให้เพื่อนๆดูแป๊บเดียวแล้วเข้าใจและแชร์ต่อกันง่ายๆนะครับผม Deck Profile ที่ไม่ค่อยได้ทำส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันใกล้จะพังแล้วแหละก็มาถึงขั้นที่ตัว อะไรอะตัวแผงหน้าจอมันเริ่มกาวลอกและหลุดออกมาแล้วอะก็ อ่าถ้าหายไปนานๆไม่ต้องสงสัยนะคือโทรศัพท์พังแล้วก็รอเวลาซื้อใหม่นั่นเอง แล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้คิดว่ากะจะงอกช่องใหม่เพิ่มนะก็แต่จริงๆไอช่องที่ผมเคยแปะไว้เมื่อนานแล้วที่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกันดั้มเนี่ยคือผมพยายามแล้วไม่เหมาะจริงๆครับผมตอนนี้มีสองหัวข้อกับระหว่าง คาเมนไรเดอร์แล้วก็เป็นในส่วนของคอนเทนต์เกมนะครับผมแต่ไม่ใช่เกมพวกแนวเขาเรียกไงอะผมจะเอาเล่นเฉพาะพวกผมชอบเล่นเกมแนวพวก casual นะครับผมแบบเล่นง่ายเข้าใจง่ายและเล่นเรื่อยๆนั่นเองจะให้บู๊แอคชั่นล้างผลาญก็คอมก็ไม่ไหวอะนะก็เป็นว่าไว้ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมโอเคก็เสียงในคลิปนี้ก็จะแปลกๆนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงกระตุกหรือพูดไม่เต็มเสียงนะครับผมหรือว่าจะเป็นเสียงที่แบบอ่าผมดูป่วยๆนะใช่ครับตอนที่ป่วย ก็ เนี่ยไม่เป็นไรฮะ อยากทำคลิปก็ใช้ energy ตอนนี้ที่อยากทำ คือผมไม่พูดประเภทว่าถ้าอยากทำอะไรก็จะทำณตอนนั้นนะผมถ้าไม่ทำณตอนนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ทำยาวๆนั่นเอง ก็หัวข้อหลักวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ My Turn Z ชุดใหม่กับ Broken Heart จี เอล ไน Ashley Reverse นะครับผมเรียกได้ว่า Royal Paladin เบลอ Royal Paladin สาย จี เอล ไน เนี่ย จะเป็น อ่า deck Royal ที่สามารถหรูได้ตัวมันเองเนาะเพราะว่า My Turn Z ซะส่วนใหญ่นะครับผมนี่ไงเริ่มอาการเหนื่อยล้าเริ่มมาแล้ว ก็ส่วนใหญ่มันมาจาก My Turn Z แหละมันเลยตัวเล่นเนี่ยมันเลยหรูทั้ง deck ที่ง่ายๆคือไปหาแค่ trigger มาก็ full หรูแล้วแหละ ก็ลูกเล่นก็จะเป็นลูกเล่นแบบเดิมนะคืออ่า soul charge เน้น wave การโจมตีแต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือ skill การล็อกแล้วก็การ retire rear guard ที่ดุดันของแอชเล่นั่นเองแล้วก็ใบแบกของ format premium กับ Vanguard อ่าสาย Royal จิวไนนะผมกับมิรันดาก็เวลาตีก๊อปสามารถก๊อปพลังที่ unit หนึ่งตัวได้นะผมก็ถ้า Vanguard ได้เช็ค over trigger ก็ร้อยล้านนะครับผมถ้าแปะ force two ด้วยนี่จะยิ่งน่ากลัว ก็เอาเป็นว่าเกริ่นมันมามากพอแล้วนี่ก็สามนาทีแล้ว เข้าสู่ช่วงของ Deck Profile และ Combo Test กันได้เลยครับ เกรดสามใบแรกที่เราจะนำเสนอผมก็จะเป็น unit ของทัศนากิโครินั่นเองก็คือ Broken Heart Jewel Knight Ashley Reverse นะครับผม อันนี้ก็จะได้แบบปั๊มทองมาเมื่อไปงานแข่งมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็เป็นแบบธรรมดาที่ออกทาง My Turn Z นั่นเอง ก็ออกมาตอนประมาณช่วงท้ายๆแหละ มาสู้กับ ไอ จี เนาะเพื่อปกป้องความทรงจำของตัวเอง ก็ขออนุญาตเอาแบบใบไม่มีขอบทองมาอ่านเนาะเพื่อความง่ายต่อการอ่านนั่นเอง skill มี สอง อย่าง อย่างแรก Active Vanguard ฮะ อ่า Soul Blast สอง แล้วก็ล็อก rear guard ของคุณหนึ่งใบเป็นค่า cost เลือก retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ ดูการ์ดสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ เลือก call การ์ดที่คำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard circle นำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดตามลำดับใจชอบ ก็ถ้าไม่ตายก็ Jewel Sword นัวเนาะ แล้วก็ยิง rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ skill ต่อมา Auto Vanguard นะ เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมีการ์ดที่ถูกล็อกสองใบหรือมากกว่าค่า cost อ่าเอ่อ counter blast หนึ่งอะค้นหาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากกองการ์ดที่มีคำว่า Jewel Knight จากกองการ์ดไม่เกินสองใบ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard circle สลับกองการ์ด และ unit อ่านี้ได้รับพลังขึ้น หมื่น ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคุณทุกๆหนึ่งใบจนจบ turn ถ้าคุณมีการ์ดที่ถูกล็อกสามใบหรือมากกว่า จนจบการต่อสู้นั้น คู่แข่งจะไม่สามารถทำการ call การ์ดที่ความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง Guardian Circle ได้นั่นเอง ก็เป็น unit ห้าพิทักษ์อ่าใบแรกของ Royal Paladin V มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะอ่าถ้าได้อ่านมาแล้วลองเล่นมาเนี่ยอ่าการ์ดความสามารถห้าพิทักษ์ของ Royal มันไม่ค่อยมีเนาะแต่ใบนี้น่าจะเป็นใบแรกแหละ ดูทรง ก็ใส่ไว้สี่ตัวนะตามคอนเซปต์ deck ของเรานั่นเอง ใบถัดไปก็จะเป็นอ่า Pure Heart Jewel Knight Ashley นะผม ก็จะใส่ร่างแรกเอาไว้ด้วยนั่นเองเพราะไว้ปั่น wave การโจมตีนั่นเอง ความสามารถก็คือ Auto Vanguard แล้วก็ rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี Soul Blast สองเป็นค่า cost ค้นหาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Jewel Knight จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard แล้วสลับกองการ์ด ถ้าอยู่บนช่อง Vanguard Circle จะได้ call สองใบแทนหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมก่อตีเสร็จเสก wave เพิ่มมาโจมตีต่อนะ แล้วก็ skill หนึ่งคือ Auto Van Rear ฮะ เมื่ออยู่ในนี้อ่าถูก call ทับบน circle เดียวกันนะเมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามใน circle ของ unit นี้ ค่า cost counter blast หนึ่งฮะ unit ที่ถูกลงสนามใบนั้นจะได้รับหนึ่ง critical บวกหนึ่งจะจบ turn ก็ลงบน circle เดียวกันไม่ว่าจะเป็นอ่าการได้ทับ Vanguard Circle หรือ call ทับ rear guard circle นะครับผมก็สามารถทำได้นะ และใบสุดท้ายจะใส่ไว้นั่นก็คือ Leading Jewel Knight Salome นะครับผม ใบเก่งของ Royal Paladin สาย Jewel Knight ความสามารถ auto Vanguard once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี counter blast หนึ่งเป็นค่า cost เลือกการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งอ่ากี่ใบก็ได้นะที่ติดชื่อ Jewel Knight เนี่ย call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard circle จากนั้นนะถ้า call สามใบหรือมากกว่าและ vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul blast สี่เป็นค่า cost และ stand ซาโลเม่อ่า drive ไม่ลบด้วยนะครับผมจะกลายว่าจะเป็น van ที่สามารถโจมตีได้สูงสุดประมาณ ห้า wave ถึงกี่ wave วะอ่าถ้ารวมกับเจ้าแอดเล่ไปด้วยก็ประมาณ เจ็ด wave นะ แล้วก็ auto van rear ฮะ เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามบน circle ของ unit นี้ counter blast หนึ่ง unit นั้นได้รับพลังขึ้น หมื่น และ drive บวกหนึ่งจนจบ turn ก็เหมาะเอามายืนเป็นช่อง vanguard เนาะก็เวลาเล่นเนี่ยก็จะ ride เป็นใครก่อนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นแอชเล่หรือซาโลเม่นะครับผม ถ้า ride เป็นแอชเล่ใบแรกแล้ว ride เป็นแอชเล่ reverse ก็จะมี critical กดดัน ส่วนถ้า ride เป็นซาโลเม่ก็จะมี drive check ในการกดดันนั่นเองนะครับผมก็เกรดสามใส่ไปเพียงแค่ สิบ ใบต่อไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองใบแรกผมก็จะเป็นของจาก My Turn Z ชุดใหม่กับ แอชเล่ รีเวิร์ส เนาะก็คือใบนี้อ่า Banding Jewel Knight Miranda อ่าชื่อเหมือนน้ำเขียวมิรันดาไม่ใช่คนละอย่างกัน ความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีในขณะที่ยังไม่ถูก boost ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งฮะเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ จนจบการต่อสู้นั้น เพิ่มหรือลด power ของ unit นี้ให้เท่ากับ unit นั้น เป็นเกรดสองที่มี skill ค่อนข้างจะเก่งนะ แต่แลกการจ่ายหนึ่ง counter blast ถ้าเกิดว่าเป็นใน Vanguard ภาค V Series เนี่ย เล่นใน format V เนาะถ้ารวม skill และพลังของ Ashley Reverse เนี่ย มันจะสตาร์ทที่ประมาณอ่าสามหมื่นสามพันหรือไม่ก็สี่หมื่นสามพันนะ ถ้าได้ trigger ไปสองได้เช็คไปเนี่ย ก็จะเป็นประมาณห้าหมื่นกว่าๆนะ ก็ถ้ามิรันดาเนี่ย ถ้าเป็นใน format premium ก็ถ้าสมมติลง over trigger ให้กับ Vanguard นะก็จะกลายว่าเราจะมี rear guard ตีร้อยล้านได้ถึง สองตัวเลยนั่นเอง อันนี้คือ format ของพรีเมียมเนาะ เดี๋ยวรอชมในพรีเมียมได้นะว่าจะเล่นยังไง แล้วก็ auto ฮะ vanguard rear guard เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามใน circle ของ unit นี้ soul charge นะอ่า soul charge หนึ่งถ้าคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ใน damage zone เลย จะได้ counter charge หนึ่งด้วยนั่นเอง ก็เป็นตัวคืน cost ได้ดีครับผมสำหรับ Royal Paladin ก็รู้สึกว่าตัวที่คืน cost counter blast เนี่ยของ Royal จะมีจำนวนจำกัดเนาะถ้าจำไม่ผิด ต่อไปครับผมเป็นใบนี้ใบสำคัญที่เอาไว้วนกองนั่นก็คืออ่า Explode Jewel Knight อ่า Rail ความสามารถมี สอง อย่าง อย่างแรก auto rear guard เมื่อโจมตีค่า cost คือนำ normal unit จาก drop zone สองใบนะครับผมไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด soul charge หนึ่งและ unit นี้พลังขึ้น ห้าพัน จนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็ auto van rear ฮะ เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามบน circle ของ unit นี้ unit ที่ลงนั้นจะได้รับพลังขึ้น หมื่น จนจบ turn เป็นตัว buff พลังไว้ให้ตีต่อได้ด้วยนั่นเอง ใบแรกใบสุดท้ายผมก็จะเป็นใบนี้กับอ่า Dogmatite Jewel Knight ซีบิล ความสามารถ auto vanguard rear guard นะ เมื่อโจมตีค่า cost คือนำการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็จะเป็นการที่เอาไว้เพิ่ม soul ในช่วงแบบมา Battle Phase เนาะ แล้วก็ auto vanguard rear guard นะ เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามบน circle ของ unit นี้ ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ เลือกการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าที่ติดชื่อ Jewel Knight ไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard circle และนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดตามลำดับใจชอบ ก็เกรดสามมันเล่นกับการ call เกรดสองหรือต่ำกว่านะ ก็ใส่ไว้พวกนี้ไว้เยอะๆก็น่าจะดีนั่นแหละ ก็เกรดสองทั้งหมดจะมีเพียงแค่สิบเอ็ดใบเนาะ ต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกผมก็จะมาจากชุดของ My Turn Z เหมือนกัน ก็มัน My Turn Z ทั้งชุดเลยนี่หว่าของ Royal Paladin สาย Jewel นะ อ่า อันนี้เป็นชุดใหม่ให้ผมกับ เอ่อ Security Jewel Knight Arwen ความสามารถนะ Active Rear Guard ค่า cost คือ Rest Unit นี้ นำ Normal Unit จาก Drop Zone ของคุณหนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด Soul Charge หนึ่งฮะเลือกใบการ์ดของคุณที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดหนึ่งใบพลังขึ้น ห้าพัน จนจบ turn เป็นใบ buff พลังให้กับ vanguard ได้หนึ่งอีกหนึ่งใบ แล้วก็ auto van rear ฮะ เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามบน circle ของ unit นี้ ดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ เลือกการ์ดที่มีคำว่า Jewel Knight ไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้น แสดงและนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ แล้วก็นำที่เหลือไว้เรียงใต้กองการ์ดนะครับผมตามลำดับใจชอบ ก็ตัวกาชาหาตัวเล่นนั่นแหละ ใบถัดไปก็จะเป็นใบนี้อ่า Charging Jewel Knight Nordiwus ความสามารถ Active Rear Guard นะ Counter Blast หนึ่งนำ Normal Unit จาก Drop Zone ของคุณหนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด Soul Charge หนึ่งอะ unit ของคุณที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดหนึ่งใบพลังขึ้น ห้าพัน จนจบ turn แล้วก็ auto van rear ฮะ เมื่อ unit อื่นลงสนามบน circle ของ unit นี้อ่าจะได้จั่วการ์ดคือหนึ่งใบ และใบสุดท้ายครับผมเอ่อ Fruiting Jewel Knight Unis นะครับผม ความสามารถก็คือ auto rear guard นะ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost Soul Blast ค่า cost คือนำ normal unit จาก drop zone ของคุณหนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด soul charge หนึ่งอะแล้วก็สามารถนำ unit นี้กลับขึ้นมือได้ด้วยนั่นเอง เป็นค่า shield ไว้ป้องกันต่อ แล้วก็ auto van rear ฮะ เมื่อ unit อื่นของคุณลงสนามบน circle ของ unit นี้ เลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบที่อยู่ในแถวแนวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้ ถ้า retire ไม่ได้นะผมจะได้จั่วการ์ดแทนนั่นเอง ก็สามารถเป็นใบยิงบอร์ดได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเกรดหนึ่งใส่ไว้ตั้ง สิบสอง ใบครับผมเพราะว่ามีประโยชน์ทุกตัว ต่อไปไปที่ Trigger Set กันเลย มาช่วง Trigger Set นะครับผมก็เช่นเคยอ่าตัวเริ่มเป็นตัวเริ่มภาค V เนาะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งตำนานแอมโบรเซียสก็ skill คงไม่ต้องพูดถึงเนาะก็ skill เดิมมาแหละ แต่ว่าถ้าตัวเริ่มที่เป็นสาย Royal เข้ามาจริงๆก็คงจะเปลี่ยนไปใช้ใบนั้นเนาะเพราะว่ามันติดธีมดี ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่านะไอ้พวกประเภทตัวเริ่มแค่เปลี่ยน art แต่ skill เดิมนะที่ว่าเป็นธีมพวกลิงโจ๊กเกอร์ก็เท่าที่เท่าไปดูมานะจะมีสายซิลสายของ อ่าอะไรไอลิงโจ๊กเกอร์ไอสตาร์เวเลอร์ดัตเทลยูนิคอร์นแล้วก็ของจิวเวอร์ไนท์อะเนาะก็ลากราบกราบนะครับกราบงามๆมาแจกเป็นฟลอยหรือเป็นธรรมดาในส่วนของ ซี พี D A ดี วี เอส ชุดไหนก็สักชุดหนึ่ง ก็มันตั้งไกลนะกว่าจะเข้ามาพวกนู้น trigger ก็จะเป็นในส่วนของ Heal Grade สาม สี่ใบกับ Innocent Ray Dragon Heal Guardian นะครับผม skill เมื่อลงช่อง Guardian Circle จากมือ ถ้ายังไม่เคย ride การ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าใน fight นี้อ่าเลือกความสามารถด้านล่างอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างแรกฮะเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ พลังขึ้น หมื่น จนจบ turn อย่างที่สองเลือก unit คู่แข่งหนึ่งตัวหักสอง critical จนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็เมื่อลงช่อง rear guard circle จากมือ ถ้า damage zone ไม่มีการ์ดสักใบเลย เอาการ์ดหนึ่งใบจาก top deck ไปวางที่ damage zone ในสภาพหงาย ไม่นับว่าเป็นการ trigger check นะครับผม แล้วก็เป็น Perfect Guard โล่ประกายแสงอิโซเดรอพิทักษ์ แล้วก็จะเป็นคริสเซนติเนลกับผู้นำพามาซึ่งความฝันเบเนลุสสองใบ แล้วก็จะเป็นครีอีกแปดใบกับอัศวินแห่งอนาคตริว แล้วก็จะเป็นผู้นำพามาซึ่งโชคเอโคนาผมเพราะชื่อเป็นสิริมงคลดีนั่นเอง ก็จิวไนท์สายนี้สามารถเล่นในส่วนของ speed run เป็นแบบอ่ะแปะ force สองก็ได้แปะ force one ก็ได้นะครับผม ก็ดูตามแล้วแต่สถานการณ์เนาะหรือจะเปลี่ยนเป็น draw สี่เป็น cri แปดก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้คือความถนัดผมคือปรับมาเล่นสายสิบ cri แหละเพื่อรูปเกมที่ไวและก็ชับเวลานะครับผม โอเค trigger set ไปหมดแล้วต่อไปที่ combo test กันเลย มาเข้า combo test นะครับผมก็จะ set up มือไว้ประมาณนี้ครับผมนี่เท่าที่เท่าที่ไปส่องมาบางช่องครับผมมีการพูดคำว่า set up มือตามผมด้วยแหมไม่เรานี่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนจริงๆนะเนี่ยถึงขั้นต้องก๊อปคำพูดเราไปไปพูดตามในคลิปเลย ก็ไม่เป็นไรครับผมอ่าผมจะเริ่มบทบาทของ player อ่า player one แล้วกันเนาะเขาแล้วก็ stand up Vanguard จุดเริ่มต้นแห่งตำนานแอมโบรเซียสเข้า turn stand and draw ride ให้ผมเป็น Security Jewel Knight Alwen ความสามารถของอ่าไอเอโบเซียจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ผ่าน turn นะครับผมก็ถ้าคลิปมันมีการกระตุกหรืออะไรหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ทีนี้คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นะผม damage check อ่าไม่มีเป็นแอชเล่เข้า turn stand draw ทีนี้เราต้องการปูสนามเพราะฉะนั้นเราจะ ride เป็นซีบิลความสามารถของอาเวนดู top สองใบฮะหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบไว้ใต้กองอ่าเกรดอะไรนะ ไม่ได้บอกเกรดใช่ไหมขอแค่ติดชื่อจิวไนท์โอเค ผมจะเลือกเป็นแอชเล่ขึ้นมือแล้วก็เอายูนิสกลับไปใต้กอง ทีนี้ skill อ่า skill ของเขาผ่านไปแล้ว ทีนี้ก็ call เป็นใครดี อ่ายังไม่ call แล้วกันเนาะอ่ะซีบิลโจมตีครับผม skill ทำงานเอาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากมือหนึ่งใบยัดเข้า soul ไปฮะ อ่าผมจะเอาเป็น มิรันดายัดเข้า soul ไปครับผมแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ Drive Check ครับผมไม่มี trigger เป็นเรอิล เข้า turn คู่แข่งตีมาครับผมผมจะรับไปถึงให้ถึงสาม damage ละกัน damage check หนึ่ง draw trigger จั่วฮะ second นะ heal trigger ฮะอ่าฟื้นฟูหนึ่ง damage ฟื้นฟูเป็นแอชเล่อีก dam หนึ่ง อ่าไม่มีครับผมเอาประมาณนี้เข้า turn stand and draw ครับผม เอาละครับผม ride ฮะ เพียวฮาร์จิวไนท์แอชเล่ อ่า Imaginary Gift ครับผม ถ้าเราดัน damage เขาขึ้นไปประมาณ สองถึงสาม ให้เลยเป็น Force ทูก็ได้ แต่เพื่อความมั่นคงอะผมจะเลือกเป็น Force วันให้กับ Vanguard นะครับผม หรือ rear guard ก็ได้ มันจะได้ตีแรง ทีนี้ก็ skill ของ ซี บี ครับผม อ่าดู top deck สามใบ เกรดสองหรือต่ำกว่าติดจิวไนท์หนึ่งตัว call ลงช่อง rear guard หนึ่ง สอง สามอะ ผมเลือกที่จะ call เป็นในส่วนของ อ่า มิรันดาครับผม call เลย แล้วที่เหลือมาใต้กองการ์ด จากนั้นก็ call อ่าเรอิลครับผม call นอริวูส skill ของนอริวูสนะหนึ่ง counter blast นะผม เก็บแอดเล่กลับไปใต้กอง soul charge หนึ่งฮะ rear guard อ่าเลือก unit หนึ่งตัวที่มีคำว่าจิวไนท์บวกห้าพัน ผมจะเลือกเป็น ขอจะเลือกเป็นมิรันดาครับผม เพราะว่ามันตีปัดเศษ ทีนี้ก็ call ยูนิส เขียอ่าเล่นประมาณนี้พอครับผม ทีนี้เข้า Battle Phase นะ อ่าให้ใครตีก่อนดี ให้อ่าเรอิลตีก่อนนะ ให้นอริวุสเรบูช่วยไปเลยหมื่นแปด ทีนี้แอชเล่โจมตีครับผม skill ทำงานนะ อ่ายังไม่ทำงานสิต้องจบการสู้ที่ตีก่อน twin drive ครับผม first check draw trigger ฮะ ผมส่งพลังให้กับมิรันดาอีกทีหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ second นะไม่มี trigger เป็นซาโลเม่ ทีนี้ก็จบการสู้ที่ตัวแอชเล่โจมตีฮะ soul blast สองครับผม เวลา soul blast ก็จะ soul blast เป็นตัวของตัวที่เอาไว้เล่นและสามารถรีกองการ์ดได้นะครับผม superior call การ์ดจิวไนท์เกรดสองหรือต่ำกว่าไม่เกินสองใบลงช่อง rear guard circle นะ และการ์ดที่จะ superior call ไปนั้นก็คือ อ่า ยูนิตไม่ใช่นอร์ดิวูดแล้วก็เป็น ซีบิลนะครับผม สับกองการ์ด ทีนี้ก็ run text ทีละตัว skill ของนอร์ดิวูดนะถูก call ทับบน circle เดียวกันได้จั่วคือหนึ่งใบ skill ของอ่าเรอิลบวกพลังให้กับตัวตัวที่ถูก call ทับหนึ่งใบ ทีนี้ก็ไล่ตีต่อฮะอ่ะฝั่งนี้ตีเหมือนเดิม skill ของมิอ่าด็อกไอเจ้าซีบิวครับผม อ่าเล่นต่อฮะ เอาการ์ดเอาการ์ดในมือเข้า soul ไปให้เยอะที่สุด เพราะว่าเอามาทดแทนส่วนของ soul blast ที่ออกไป แล้วก็จั่วคืน จั่วเป็นอ่าจั่วเป็น รีเวิร์ส ทีนี้ก็มิรันดาโจมตีครับผม skill ไม่ต้องใช้ครับผม เพราะว่าพลังของมิรันดาเนี่ยได้รับพลังเยอะอยู่แล้ว ส่วนไอ้ trigger เมื่อกี้ผมไม่ได้ผมเลือกที่จะไม่โยนให้ vanguard แล้วกันถือว่าหายกันไปเนาะ แล้วก็ทีนี้ skill ของเจ้า unit นะฮะจบการต่อสู้ที่ boost นะ normal ใบกลับไปใต้กอง ผมเอาเป็นมิรันดากลับใต้กอง แล้วก็โดดขึ้นมือครับผม ทีนี้คู่แข่งตีมาผมก็จะรับไปถึงห้า damage เลยแล้วกันนะครับผม damage check หนึ่งไม่มีสองไม่มีครับผมประมาณนี้ ทีนี้ drop zone เรามีอยู่ที่สี่ใบ นับการ์ดใน soul หนึ่งสองสามสี่ soul มีสี่ใบ อ่าทำไงให้เป็นหกใบ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้ครับผม อ่า แน่นอนฮะ บทเบียวๆมันก็ต้องมีใช่ไหมอ่า เดี๋ยวผมขอขอหยิบบทก่อนแป๊บนึง จงกลืนกินแสงสว่าง ขวามืดอันชั่วร้าย ไร Broken Heart จีเวลไนท์ แอชเล่ Reverse Imaginary Gift Force One นะครับผม ผมจะเลือกให้กับเดกาแล้วกัน จะได้ตีแรง อ่ะ stand ก่อน skill ของอ่าแอชเล่ครับผมจ่ายหนึ่ง counter blast นะ ถูก call ทับหรือ ride ทับใน circle เดียวกัน บวกหนึ่ง critical ให้กับ unit ใบนั้น ทีนี้การ์ดใน soul ของเราเนี่ยมีแค่ห้าใบใช่ไหมแต่ว่า skill ของเจ้าแอดเล่รีเวิร์สเนี่ย มันจ่ายสอง soul blast เพื่อล็อก rear guard หนึ่งตัว เพราะฉะนั้น อีกหนึ่ง soul เราก็จะมีหกใบ เพราะฉะนั้นนะผม call ไปเลยฮะ อ่า call ทับเหรอ อ่า call ทับไปเลย แล้วก็จั่วการ์ดคือหนึ่งใบ อืม ดีนี่ อ่าไหนๆก็ไหนๆละ call ลงไปครับผม call ทับ skill ดูสองฮะ อ่ะ รีด รีดการ์ดจากกองการ์ดครับผม แล้วก็อีกหนึ่งสักอีกสักหนึ่งที อ่ะ call ใครดี อืม อ่ะ call ทับครับผม skill ของมิรันดาฮะ อ่า เมื่อถูก call ทับบน circle เดียวกัน soul charge คือนะ เท่านี้เราก็จะมี soul ถึงหกใบไว้เล่นต่อแล้วนั่นเอง สอง สี่ หก ประมาณนี้นะครับผม ดูซิมีอะไรน่าเล่นอีก อ่ะ ไหนๆก็ได้ไหนละ call ไปเลยครับผมไม่มีอะไร call เป็นค่าคอในการล็อก อ่า skill ของ เอาเวนะ rest นะผม แล้วก็เอาเจียวไนหนึ่งตัวกลับไปใต้กองการ์ดนะ เอาเป็นมิรันดา soul charge หนึ่งครับผม ชาร์จเป็นแอชเล่ แล้วก็จีวไนท์หนึ่งตัวปัดห้าพันก็เลือกเป็น Vanguard แหละปัดห้าพัน แล้วก็ทีนี้ skill ของ แอชเล่ย์ รีเวิร์ส นะ soul blast สอง ผมจะ soul blast เป็นอ่ะพวกนี้แหละจีวไนท์ ล็อก rear guard นะ ล็อกก็ผม อ่า retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบครับผมแล้วก็เปิด top สี่ call ไม่เกินหนึ่งใบและที่เหลือเรียงใต้กอง หนึ่งสองสามสี่โอ้ trigger ล้วนๆอ่าได้เช็คก็ชนะไปแล้วแหละเมื่อกี้ อ่ะเรียงใต้กองครับผม แล้วก็อีกทีนึงครับผม จี เวลซอสนัว retire rear guard แถวหน้าอีกทีหนึ่งเปิด top สี่หนึ่งสองสามสี่ อ่า call เป็นใครดี call เป็นยูนิตแล้วกันนะ แล้วก็เรียงใต้กอง skill ยูนิตนะผมเมื่อถูก call ทับนะ อ่ายิง rear guard คู่แข่งหนึ่งใบที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันถ้ายิงไม่ได้ได้จั่วผมเลือกจั่วแล้วกัน อีกทีนึงครับผม เอ้เมื่อกี้เราล็อกใครอ่ะอ่ะเมื่อกี้อ่าล็อกฝั่งนี้แล้วกัน อ่ะ skill van ต่ออีกถึงฮะ soul blast สอง จีเวลซอสหนัวผมเปิดหนึ่งสองสามสี่ อ่าล็อกเป็นคนนี้แล้ว call หนึ่งใบ ผมจะ call เป็น นอร์ดิวูดนะผม แล้วก็เรียงใต้กล่องตามลำดับใจชอบ skill ของ ซี บิว ฮะถูก call ทับเปิดสามหนึ่ง สองสาม call ได้ไม่เกินหนึ่งใบและที่เหลือเรียงใต้กอง อ่าผมจะ call เป็น อ่ามิรันดา ผมน่าจะวนมิรันดาไปเยอะแหละ อยู่ใต้กองน่าจะสองตัวมั้ง ใช่ไหม ไม่สิอยู่ใต้อยู่ใต้กองตัวเดียว อ่าไม่เป็นไรผม skill นอร์เดวูนะจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่ะ call ทับไปเรื่อยๆผม call ทับอีกถูก call ทับชาร์จหนึ่งอะ skill บิดนะผมเอากลับไปใต้กอง ชาร์จหนึ่ง ลำลำลำ แล้วก็ทีนี้ ยังไงต่อดี อ่ะ call เป็นเรอิลทีหนึ่งครับผม เปิดสองหนึ่งใบขึ้นมือที่เป็นจีวไนท์ ที่เหลือเรียงใต้กอง ทีนี้ก็เข้า Battle Phase แล้วครับผม ให้เรอิลโจมตีฮะ skill เก็บ normal สองใบกลับไปใต้กอง พอผมจะเก็บเป็น เอาตัวไว้วนกองอะแหละ นี่ไหนว่าเอาเป็น อย่างนี้ก็ได้ สองใบนี้กลับไปใต้กอง ชาร์จหนึ่งครับผมชาร์จเป็น cri ผมว่า critical น่าจะอยู่บนหัวกองนี่แหละไม่เหลืออะไรแล้วน่าจะวนจนจนมาสุดหัวกองแล้วบวกห้าพันให้กับตัวเองฮะ อ่ะอีกทีนึงครับผมโจมตี ก็รอบนี้ วนเหรอ รอบนี้ผมไม่วนแล้วกันพลังสองหมื่น แอสเล่รีเวิร์สโจมตีครับผมหยิบการ์ดขึ้นมาสิ อ่าเมื่อโจมตี อ่ะเมื่อเมื่อโจมตีหนึ่งบาร์ครับผม ถ้ามีการ์ดโดนล็อกสองใบหรือมากกว่าฮะ อ่าค้นหาจิวไนท์เกรดสองหรือต่ำกว่าจากกองการ์ดไม่เกินสองใบ Superior Call มิรันดา เอาโอเค มิรันดาเราหมดสนามแล้ว อ่า มิรันดา มิรันดา แล้วใครอีกดี อ่า มิรันดา แล้วก็เอาเป็นซีบิลแล้วกัน จากนั้นนะผม พลังจะบวกหนึ่งหมื่นตามการ์ดที่ถูกล็อก ใช่ไหม อ่า บวกหนึ่งหมื่นตามการ์ดล็อก ถ้ามีการ์ดล็อกสามใบ ก็ห้าพิทักษ์จากมือนะครับผม ก็แอชเล่บวกไปสามหมื่นนะ แล้วก็ skill ของ เรอิล บวกหมื่นให้กับซีบิล อีกทีหนึ่งฮะ บวกหมื่นให้กับซีบิล ไอ้บวกหมื่นให้กับเจ้า ไอ้มิรันดา อ่า จากนั้นก็ตอนนี้แอชเล่เรามีอยู่ที่สอง critical นะผมพลัง สี่หมื่น กับ แปดพัน twin drive first check critical นะผมให้ผลทั้งหมดอ่า ให้พลังกับแอชเล่ส่วน critical โยนให้กับ โยนให้กับมิรันดาก็ได้นะ ตัวตัวหัวคีอยู่ไหนวะ อ่ะ อ่ะ critical ให้มิรันดาส่วนพลังให้กับแอชเล่ second check อะ critical trigger อะพลังให้กับแอชเล่เหมือนเดิม critical อ่าโยนให้ซีบิลก็ได้ ชึบชึบ อ่าอ่าบวกหมื่น ทีนี้ก็ นับพลังครับผม อ่าซีบิลก็ตีธรรมดาเนาะอ่าสามหมื่นสามสามหมื่นกับสองคีส่วนมิรันดาโจมตีฮะ skill เมื่อโจมตีและไม่โดน boost นะหนึ่ง counter blast นะ ปรับ power หรือลด power ให้เท่ากับ vanguard นะครับผม อ่าชึบนับพลังให้ หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น หกหมื่น อ่าหกหมื่นกับอีกแปดพันนะครับผม รวมกับ force หนึ่งจะเป็นเจ็ดหมื่นกับแปดพัน ใช่ไหมขอนับดูอีกทีสิ เพิ่มหรือลด power ของ unit นี้ให้เท่ากับ unit นั้น โอเค อ่า หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นสามหกหมื่นแปดหกหมื่นแปดอ่าพลังเท่ากับเท่ากับ vanguard แล้ว แล้วก็ force one บีเป็นเจ็ดหมื่นแปดพันนะครับผม มีสอง critical ก็ step การเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แอชเล่ Reverse นั่นเอง ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม ก็ไม่ได้ทำ deck profile ซะนานเนาะเพราะว่าติดงาน โอเค เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันได้เลย ก็จบลงไปแล้วผมสำหรับ deck profile ของ Royal Paladin สาย Broken Heart จี โอ ไนน์ Ashley Reverse ของ Pmc Fighter นะครับผม ก็ไม่ได้กลับมาทำ deck profile ของ Vanguard ซะนานนะครับผม ก็อย่างที่บอกแหละว่าติดปัญหาหลาย ๆ อย่างเนาะเออ manage เวลาไม่ค่อยได้ ก็ใครมันจะไหวว่าทำงาน สิบสอง ชั่วโมงสลับเช้าสลับเย็นอยู่งั้นอ่ะ ก็ลูกเล่นหลักของ Ashley ก็ยังมาเหมือนแนวทางเดิมเนาะคือการสแปมเพื่อนจากกองการ์ด แล้วก็ ทำ wave การโจมตีเพิ่มเรื่อยๆก็ลูกเล่นของการล็อกของไอแอชเล่รีเวิร์สเนี่ยตอนแรกเท่าที่อ่าน skill เนาะจ่ายสอง soul blast เพื่อล็อก rear guard หนึ่งตัวผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับผมแต่พอได้ลองมาเล่นจริงๆแล้ว มันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนี่หว่าถ้าบริหารดีๆนะผมเพราะว่าตัวในช่วยในการ soul charge ก็มีเยอะนะผมก็ดูอย่างพวกเกรดหนึ่งกับเกรดสองดิอันนี้ก็เข้า soul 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 มีตัวช่วยในการดึงการ์ดเข้า soul หมดเลย ก็เอาเป็นว่าลองไปหาจัดหาเล่นได้ครับผมสินค้าณปัจจุบันวันที่ถ่ายคลิปจะมีจำหน่ายที่อ่าในเว็บของ MyTurn Z นะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ผมไปบูธงานแข่งมาก็ อ่าบูธ MyTurn เขาเอาของมาลงก่อนอย่างแหละที่เดอะมอลล์บางแคนะครับผม ก็สอยมาชุดหนึ่งเพื่อมาทำคลิปไปแหละก็มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผมแล้วก็รอติดตามชมคลิปต่อไปกับ Vanguard Premium นะครับผมก็จะเป็น Royal Paladin นี่แหละแต่สายอะไรขออุบไว้ก่อนนะดูจากหน้าปกคลิปยังไงก็รู้อยู่แล้วแหละว่าว่าสายอะไรก็ว่าวันนี้ Have a nice day นะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะผมขอตัวไปกินยาพักผ่อนก่อนละบ๊ายบาย